ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนแม่ก้อยพาทำค่ะ FC ที่น่ารักทุกคน ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ บนบ้านของแม่ก้อยเลยจ้าหลังนี้อยู่ครบ
บ้า
3 ปีแล้วทุกคนแป๊บเดียว เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ ราคาแสนกว่าค่ะทุกคน วันนี้ให้ช่างนะคะ เข้ามาทาสีตกแต่งเพิ่มเติมให้ค่ะ คือเป็นแบบมาซ่อมบำรุงนะ ไม่ได้ถ่ายภาพเก็บไว้ทุกคนดูพื้นบ้านแม่ก้อยนี่เหลื่อมโม่งๆเลย บ้านสวนของแม่ก้อยนะคะ บนเนื้อที่ 8 ไร่ค่ะทุกคน อยู่ที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิจ้าโอ้โหดูช่างเขาตกแต่งเพิ่มเติมให้แม่ก้อยก็คือมาบำรุงอะค่ะทำสีเพิ่มอะทุกคนก็คือไม้เนาะเรามาทำสีเพิ่มก็เป็นการถนอมรักษาเนื้อไม้ให้บ้านของเรายังสวยน่าอยู่เสมอค่ะบ้านไม้ของแม่ก้อยเป็นบ้านน็อกดาวน์เป็นบ้านไม้สไตล์โมเดิร์นนะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะคอมเมนต์ด้วยนะ แม่ก้อยจะได้ทำคลิปบ้านสวนเยอะๆนะ ทุกคนค่ะได้มีบ้านสวนแล้วได้มาอยู่บ้านสวนแล้วแบบตื้นตันใจมากๆ อยากร้องไห้เลยทุกคน บ้านสวนน้อยๆในฝันของแม่ก้อยเป็นจริงแล้วทุกคนนี่มายกกันหน่อยนะคะ ช่างมาทาสีพื้นให้ใหม่นะคะ เราก็มายกเฟอร์นิเจอร์ให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ทุกคนมารีวิวค่ะบ้านน็อกดาวน์หลังนี้ที่แม่ก้อยซื้อนะ สวยดีไม่มีตกเลยอะ เป็นบ้านไม้ที่ไม้ดีมากๆไม้เต็งแบบแข็งนะคะ ไม่โค้งไม่โก่งนะ เพื่อนๆดูสิคือ3 ปีแล้ว สภาพดีมากๆสวยมากๆค่ะทุกคนขอบคุณช่างดิ่งศาลานะ ดูแลบ้านแม่ก้อยให้ดีมากๆเลยวันนี้คือเขาทำแป๊บเดียวอะแม่ก้อยมาถ่ายวิดีโอไม่ทันทุกคน ตรงนี้เป็นบริเวณระเบียงที่แม่ก้อยทำเพิ่มมานะคะ ระเบียงใหญ่มากตรงนี้นะคะ นั่งดูรถไฟได้เพลินๆไปเลย บ้านแม่ก้อยเนี่ยติดอยู่กับสถานีรถไฟอำเภอจตุรัสนะคะ จังหวัดชัยภูมิจ้ามองไปมุมนู้นนะคะ ก็จะมีแบบท้องทุ่งนาเลย มองมาตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะหน้าสวนแม่ก้อยนะคะ ต้นมะขามเทศเยอะมากทุกคนในบ้านก็จะมีมะม่วง มะขามหวาน มะขามเปรี้ยวยักษ์ ผลไม้ก็มีเยอะ บริเวณตรงนี้ค่ะนอนดูดาวได้นั่งทำกับข้าวได้ นั่งกินอาหารเช้าอาหารเย็นได้แบบสบายมากๆ อากาศดีมากๆทุกคน บ้านแม่ก้อยนะคะ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำมีห้องครัวบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็มีระเบียง มุม signature ของสวนแม่ก้อยหลายมุมมากๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะยืนตรงนี้ก็เห็นหน้าสวน ยืนอยู่ตรงนั้นก็เห็นทางรถไฟ เห็นท้องทุ่งนา ยืนอยู่ตรงกลางก็เห็นสระกลางน้ำที่แม่ก้อย ขุดนะคะ เป็นเลข8นะนี่สระกลางน้ำที่สวนค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะสวนแม่ก้อย
ไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคนต้องใช้โซลาร์เซลล์และขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในสวนนะคะ
แถมดินก็เค็มเอามากๆเลยทุกคน แต่วันนี้นะมีทั้งต้นไม้ มีพืชผักมีผลไม้ได้กินแล้วปลื้มใจสุดๆเลยทุกคนตรงนี้นะคะจะร้องเล่นเต้นระบำได้เต็มที่เลยทุกคน
อุ้ย แหมบริเวณ
เพราะเป็นบ้านสวนของเราเอง
โอ้บ้านสวนแม่ก้อยบรรยากาศดีมากทุกคนจะกินกาแฟจะกินหมาล่าจะกินชาบูจะกินสุกี้ทานอะไรก็อร่อยฟินสุดๆไปเลยจ้า
ระเบียงเนี่ยคุ้มค่าจริงเนี่ยในส่วนเนี้ยแม่ก้อยทำเพิ่มนะ ทุกคนมาในสวนกันเห็นอะไรแวบๆแม่ก้อยมา
จ้า เก็บมะขามเทศค่ะมะขามเทศเพชรนวลไทยดูทุกคนฝักอย่างบึ้มอย่างใหญ่มะขามเทศนี่เขาโตไวมากทุกคนคือเมื่อวานเล็กๆนะคอรุ่มเช้าอ่ะโอ้ฝักบักบึ้มใครชอบกินมะขามเทศอย่าลืมคอมเมนต์จ้า บอกว่ามีบ้านสวนดีมากๆทุกคนฮิวใจตัวเราเองจะทำคลิปจะถ่ายคอนเทนต์นี่สะดวกมากๆมีหลายมุมหลายที่ให้ได้ถ่ายเลยจ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวบ้านสวนแบบแม่ก้อยไหมถ้าชอบเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์จ้ะกด Subscribe จ้ะในสวนแม่ก้อยคือทุกมุมสวยมากๆคือ feel แบบพักผ่อนสบายกายสบายใจหัวสมองโล่งดูตูแม่ก้อยเดินผ่านต้นมัลเบอรี่มาตรงนี้มีศาลาด้วยนะ คือแม่ก้อยอยู่บ้านสวนน่ะน้ำตาจะไหลตลอดเพื่อนๆเพราะว่าแม่ก้อยเป็นคนไม่มีบ้านมาก่อนนะทุกคนไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองทุกคนตั้งแต่สาวน้อยๆแล้วคืออยู่บ้านเช่ามาตลอดวันนี้ได้อยู่บ้านสวนคือมันปลื้มปิ่มมันน้ำตาจะไหลตลอดแถมยังได้เก็บพืชผักผลไม้ที่เราปลูกเองค่ะทุกคนดูนี่มะขามเทศเพชรนนไทยจ้าปลูกแบบอินทรีย์นะทุกคนเพราะว่าแม่ก้อยจะพาเพื่อนทำปุ๋ยแบบอินทรีย์ใช้ปุ๋ยแบบอินทรีย์ทุกคนตรงนี้มีสะพานมาด้วย ดูตรงนี้สะพานนะคะทุกคนเอาไว้ตรงแบบเป็นคูเป็นคลองเล็กๆก็ได้นะนี่นั่งก็เย็นใจ นี่มีความสุขมากทุกคนนี่ก็ปรับหลายรอบนะทุกคนมีสูงมีต่ำนะเราเรียกว่าเป็นทำบ้านสวนแบบโคกหนองนา
สวน เป็น
ยังไงคะเพื่อนๆชอบบ้านสวนแม่ก้อยพาทำกันหรือเปล่าเอ่ยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะแม่ก้อยอยากอ่าน
พิมพ์ ใจจะได้
ฟูๆนะคะทุกคนที่นี่บ้านสวนแม่ก้อยพาทำจ้า